อีกเรื่องหนึ่งที่มีผลมากคือเรื่องบุญกรรม มันเป็นปัจจัยที่ หาต้นสายปลายเหตุลำบากแต่ก็มีจริง มีเหตุมีผลถ้าล้วงลึก เห็นรายละเอียดจริงๆมันมีจริงนะครับ ฝรั่งคนไหนจะบอกว่า ไม่เชื่อเรื่องบุญกรรมแล้วรวยได้นะครับก็เรื่องของเขา แต่อย่างคนรวยที่สุดในโลกทั้งหลายเนี่ยก็ล้วนแล้วเป็นคนที่ทำบุญเยอะบริจาคมากไม่ว่าจะเป็นบิลเกตวอร์เรนบัฟเฟตต์มาร์คซักเคอร์เบิร์ก พวกนี้บริจาคมากมหาศาล นี่ว่าบริจาคเป็นเงินเท่ากับประเทศรายได้ทั้งประเทศประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งเลยเขาบริจาค และบริจาคฉลาดด้วยนะครับเป็นมูลนิธิที่มีรายได้ ให้ทุกปีมีรายได้เกิดขึ้นเขาก็ให้ให้ไปตลอด การให้เป็นสิ่งสำคัญ อันนี้เราเรียนรู้เรื่องการให้จากผมนี่เยอะมากแล้วนะครับ แล้วคนไทยก็เสียนให้พระให้เจ้า ให้ศาสนาเนี่ยเสียนเก่ง แต่ลืมกันอยู่คือคนคนหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิต บุปการีของเราพ่อกับแม่ของเรา ครูบาอาจารย์ที่เราเทิดทูนเราเคารพเขาเนี่ยเขาเปลี่ยนชีวิตเราผู้มีพระคุณทั้งหลายนะครับ บางคนพ่อแม่เสียไปแล้วแต่ว่า มีปู่มีย่ามีป้ามีลุงเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยเหล่านั้นถือว่าท่านมีบุญคุณ ไม่ใช่พ่อใช่แม่ได้ให้กำเนิดก็เหมือนกับมีบุญคุณเสมอใกล้เคียงพ่อแม่ ผู้มีพระคุณในระดับที่เลี้ยงดูเรามาเป็นเวลา 10-20 ปีส่งเสียให้เราได้เรียนอบรมสั่งสอน ให้ข้าวให้น้ำเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะที่ผมเน้นที่สุดก็คือบิดากับมารดาแท้ๆของตัวเองเนี่ยที่ให้กำเนิดต่อให้ไม่เลี้ยงก็ตามนะให้กำเนิดชีวิตมา กลุ่มนี้สำคัญที่สุดที่ต้องได้ให้ก่อน แม้พระพุทธเจ้าท่านก็ให้แบ่งเงินจำนวนหนึ่งเลยใน4ส่วนของท่าน เอาไว้สงเคราะห์บิดามารดานะครับ สงเคราะห์ผู้มีพระคุณในระดับบิดามารดา พระพุทธเจ้าท่านต้องเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละ อันนี้ไปจี้ถามหลายๆคนที่หาเช้ากินค่ำหลายๆคนที่ลำบาก หลายๆคนที่ เหมือนจะทำธุรกิจใหญ่โตนะนักธุรกิจเครือข่ายนั้นเครือข่ายนี้ แต่พอมาถามยอดมันได้เท่าไหร่ก็นิดเดียว มีดาวไลน์ที่เก่งๆสร้างสายสร้างอะไรได้ไหมก็ส่วนใหญ่สร้างกันไม่ได้ นะครับ เกือบร้อยละครึ่งหนึ่งเลย50% ไม่เห็นใครเลี้ยงมันเลี้ยงพ่อแม่เลย ไม่เห็นส่งเสียพ่อแม่นะครับ ไม่ค่อยทำกัน มันไม่ขึ้นหรอกนะท่านทั้งหลายบางทีมันได้มันก็ได้แค่เพราะบุญเก่าตัวเอง แต่ถ้าท่านลองส่งเสียพ่อแม่ดูนะครับกลับไปดูแลท่านตามสมควรแม้ไม่ได้รับมาอยู่ด้วยมาอุปถัมภ์โดยข้อจำกัดของว่าสามีของว่าภรรยาของว่าบ้านเรามันหลังเล็กไม่เป็นไร แต่อย่าลืมส่งเสีย เงินที่พวกท่านไปทำโบสถ์ทำวิหารทำอะไรกันทั่วประเทศเนี่ย นะครับ ใส่ซองผ้าป่าซองกฐินเนี่ยท่านลองเปลี่ยนที่ เป็นอุปถัมภ์บิดามารดาดูนะ ผมไม่ได้ให้ทำเยอะหรอกผมให้แค่ว่าเดือนหนึ่งเดือนละ5 บาทก็ยังได้เลย เดือนละวันละ5 บาทหรือวันละบาทเดือนหนึ่งให้มันหยอดกระปุกไว้มันได้30 วัน เอา30เนี่ยไปคูณ12 เดือน <coughs> มันก็ได้หลายร้อย เอาเงินหลายร้อยนั้นนะครับวันละบาทนะ สิ้นปีไปซื้อผ้าขนหนูดีๆผ้าขนหนูดีๆ2 ผืน เอาไปให้พ่อกับแม่ บอกว่าหนูไม่มี มากแต่หนูอยากจะ ได้ทำบุญกับพ่อกับแม่ ให้พ่อแม่ได้มีผ้าขนหนูดีๆใช้ ท่านใช้อาบน้ำเช็ดตัว ตราบอายุของผ้าขนหนูนั้นยังอยู่ที่เป็นประโยชน์กับท่านท่านได้อาบน้ำท่านได้เช็ดตัวเช็ดเหงื่อเช็ดไคลท่าน บุญจะเข้าไปที่เราตลอดไม่ได้เห็นยากเลย มันไม่ได้เห็นว่าต้องไปสร้างบ้านซ่อมบ้าน ไปติดแอร์ไปซื้อรถไปอะไรให้พ่อแม่นั้น ผ้าขนหนูผืนเดียวทำได้ไหม ทำแบบครั้งพุทธกาลก็ได้ผ้าขนหนูผืนเดียวเอาผืนนุ่มๆนะครับผืนนุ่มๆ ไม่ได้ใช้ ให้ท่านได้ใช้ทุกวัน ในตอนที่เราหยอดวันละ5 บาทหยอดวันละบาทไปเนี่ยนะครับ เราก็อธิษฐานอุทิศบุญได้ตลอด กระปุกเต็มเมื่อไหร่สิ้นปีก็ค่อยเอาไปทำบุญไปซื้อของให้ท่านแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง ไม่ได้ทำยากเลยนะครับ ท่านใช้เสร็จเช็ดตัวนุ่มๆเอานุ่มๆเลยนะครับ โอ้ย ผ้านี้ลูกซื้อให้ลูกได้บุญเด้อโอ้ยผ้าดีๆเนี่ย ลูกมอบให้เรา บุญของพ่อของแม่มี ขอให้เป็นเครื่องปกปักรักษาคุ้มครองลูกนะครับยิ่งพ่อแม่ใครมีศีลมีธรรมเข้าวัดเข้าวานะ ยิ่งสมควรไปดูแลอุปถัมภ์ท่าน แม้ท่านจะไม่ใช่พระเจ้าเป็นพระอรหันต์อะไรแต่พระพุทธเจ้าก็ให้เครดิต ว่าอานุภาพเนี่ยประหนึ่งเป็นพรหมของบุตรบ้างประหนึ่งเป็นอรหันต์ของบุตรบ้าง มันมีพลังงานมากมีพลังงานใหญ่ มันคุ้มตัวเราได้ และลูกกตัญญูเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เป็นคนดีนะความกตัญญู และคนสำเร็จทั้งหลายย่อมมีคุณธรรมพื้นฐานคือความกตัญญูต่อบิดามารดา ผมร่วมธุรกิจกับใครนะผมจะเช็คอย่างแรกเลย เลี้ยงพ่อแม่ไหม ดูแลพ่อแม่ตามสมควรตามสมควรของกำลังไหมหรือทอดทิ้งเลยนะครับ และส่วนใหญ่ใครก็ตามที่บอกทอดทิ้งเลยหรือไม่ค่อยได้ไปใส่ใจอะไรนี้ออกมาเลยนะครับไม่ว่าจะมีปมอะไรก็ตาม ผมดูแลไปไม่ได้ไกลสักคน ไม่มีใครไปได้ไกลสักคนและถ้าเขาไม่กตัญญูกับบุพการีเชื่อเถอะเขาไม่กตัญญูกับใครทั้งหมดในโลก เสมอเท่าเทียมกัน ไม่แม้กระทั่งกับภรรยากับลูกตัวเองเหรอคะมีความรักให้แต่ไม่กตัญญู และลูกเขาก็จะไม่กตัญญูกับเขา บางทีเนี่ยที่พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูเราพ่อแม่ที่ไม่ได้รักเราพ่อแม่ที่ไม่ได้ดีไม่ได้มีมารยาทพ่อแม่ที่ไม่ได้มีการศึกษาอะไรนะ บางทีนะ นี่เรารู้สึกน้อยใจเสียใจกับพ่อแม่พ่อผมก็สูบบุหรี่จัดอย่างเงี้ยห้ามยังไงก็ไม่เลิกสักที พ่อผมก็พูดตรงๆพูดนวลๆไม่เพราะอย่างเงี้ย ใครจะไม่อยากได้พ่อได้แม่ดีเข้าใจไหม ใครจะไม่อยากได้พ่อได้แม่ดีทุกคนอยากได้พ่อได้แม่ดีประเสริฐมีหน้ามีตามีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงส่งทั้งหมดแหละ แต่เพราะกรรมของเราเคยเป็นพ่อแม่ที่ชั่วในชาติก่อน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 โน้นมาก่อนไง เราถึงต้องมาได้พ่อแม่แบบนี้ อันนั้นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาล้างกรรมตัวเราเองมาบริหารกรรมตัวเราเองให้มันสิ้นสุด โดยการที่เราตัดสินใจเป็นลูกที่ดีเลย กรรมส่วนนี้จะได้สิ้นสุดไปนะครับ และมันเผอิญว่าในชาติเนี้ยต่อให้ว่าตั้งใจว่าจะล้างกรรมกันนะ อโหสิกรรมกันนะ ก็ยังเป็นบุญเพราะเขาเป็นพ่อเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดผู้เลี้ยงดูจริงๆนะครับ ทำกับเขาเท่าไหร่ ก็ได้มหาศาล ไม่ใช่คำพูดแบบพูดตามพระพูดนะอันนี้มันมาจากประสบการณ์หลายปีเลยนะ บางปีเนี่ยผมไม่ได้ไปทำอะไรกับพระสงฆ์องค์เจ้าอะไรตั้งไหนนึง ผมตั้งใจเลยว่าปีนี้ทั้งปีทำกับบิดากับมารดาเท่านั้น เงินที่จะไปทำข้างนอกอะไรต่างๆผมจะมาทุ่มให้บิดามารดาเท่านั้นเลยนะครับ เมื่อมันขึ้นจริงๆท่านทั้งหลาย และวิธีนี้นะ มันจะช่วยกับพวกที่ทำการค้าขายแบบรายวันแบบลูกค้าเดินเข้ามาหา นะครับไม่รู้มาจากไหนแหละ แต่มีตลอดมีไม่ได้ขาด ยิ่งถ้าเราสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาไปด้วยนี่ยิ่งขึ้นชัดเจนเลย แล้วก็ดีมากกับพวกที่เล่นหุ้น เล่นดีกับพวกที่เล่นหุ้น ดีกับพวกที่เล่น Forex นะครับ เล่นเทรดรายวันต่างๆดีกับพวกที่ ทำธุรกิจที่ ต้องการ บริวารเครือข่ายเช่นทำธุรกิจเครือข่ายแบรนด์ต่างๆที่มันต้องมีบริวารมี downline ที่ดีๆกตัญญูรู้คุณ มันเป็นพลังงานที่เทวดา ที่รักษาเห็นแล้วเขาชื่นชมและเขาไหว้เราได้นะต่อให้เรากินเหล้าเมายาไม่มีศีลอะไรนะ แต่เรายังดูแลบิดามารดาอยู่ยังส่งเสียอยู่นะครับ ยังห่วงส่งความเป็นห่วงไปไม่ใช่ตั้งใจที่จะหลับตามองไม่เห็นเลย นั่นแหละ รีบกลับไปทำกลับไปดูแลพ่อแม่ซะบางคนทิ้งท่านไม่สนใจไม่ส่งเสียไม่อะไรเลยมาพอมีแต่งงานมา เป็น10 กว่าปีก็ไม่เคยได้คิดจะไปให้ สงกรานต์ให้พ่อแม่ที500 1,000นะครับวันพ่อวันแม่ให้ทีแค่นั้นเองมันไม่พอหรอกครับ มันไม่พอสำหรับท่านที่ลำบากหรอก ตั้งใจใหม่นะครับวันละบาท วันละ5 บาทที่จะส่งเสียให้ท่าน เป็นครั้งก็ได้นะครับเป็นของที่ท่านได้ใช้จริงๆก็ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้ท่านสะดวกสบายขึ้นก็ได้ถ้าว่าไม่ให้เป็นเงินเป็นรายเดือน ให้ตั้งใจทำพอตั้งใจทำเราจะรู้สึกว่าโอ้เงินเรามันจะต้องขาดแคลนขาดเขินแน่นอน มันจะรู้สึกทุกคนจะต้องผ่านแรงงัดตรงความรู้สึกตรงนี้เวลาที่เราจะทำความดีเวลาที่เราจะฝึกให้ แต่ เวลาที่เราได้รับผลลัพธ์กลับมามันจะคุ้มมาก มันจะคุ้มแบบสุดๆและถ้าเรานั่งสมาธิดูเราจะเห็นเลยว่ามันมาจากตรงนี้แหละดูแลพ่อแม่ก่อนไปดูแลคนอื่นนะครับ ดูแลพ่อแม่ก่อนไปดูแลคนอื่น พ่อแม่ตัวเองยังไม่ได้คิดจะดูแลเนี่ยอย่าพูดเลยว่าจะมี10 ล้านได้ อย่ามาขี้คุยอย่ามาพูดที่จะมี100 ล้านพูดจะมี1,000 ล้าน เพราะมันแสดงให้เห็นถึงว่าความรับผิดชอบต่อผู้มีพระคุณของตัวเองยังไม่มีเนี่ยมันจะไปรับผิดชอบต่อธุรกิจได้ยังไง ดูไม่ยากหรอกนะ เก็บคำพูดคำสอนไปพิจารณาดู นะ